ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูก ขอนำเสนอ Isuzu DMAX 1.9 Space Cab คันนี้เป็นปี 2017 ครับ เครื่องยนต์ 1,900 ซีซีดีเซล เกียร์ธรรมดา เลขไมล์เพียงแค่ 45,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ รถใช้น้อย มีไฟแนนซ์จัดได้ทุกธนาคารครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ ออกรถได้ทุกอาชีพ พนักงานประจำรายได้ขั้นต่ำ 15,000 บาทต่อเดือน มีดอกเบี้ยพิเศษ แบล็คลิสต์ก็ออกได้ครับ รถผ่านการตรวจสอบ 175 จุดที่เข้มงวด และการปรับสภาพให้ได้มาตรฐานสูงสุด รถรับประกัน 2 ปีเต็มครับ การันตีคืนเงินภายใน 30 วัน เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดครับ มีบริการส่งรถให้ทดลองขับฟรีนะครับ กรุงเทพปริมณฑลไม่มีค่าใช้จ่ายครับ รถอยู่สาขาศรีนครินทร์ครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมตาม ID Line ที่ให้ไว้ท้ายคลิปครับ